หนึ่ง เอาตรงนะสวดมนต์นั่งสมาธิ เส้นลายมือเปลี่ยน อันนี้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะเพราะว่าฟังครูบาอาจารย์มาแต่ครูเชื่อมาดูกันนะคะใครที่มีสิ่งที่ครูบอกอ่ะหงายมือขวาตัวเองขึ้นมานะคะหงายมือขวาตัวเองขึ้นมาทุกคนหงายมือขวานะนี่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 ให้เป็นฝ่ามือ ทุกคนฟังให้ดีนะคะ เอามือติดกันแบบนี้อ่าติดกันแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ ปึ๊บนะคะคุณจะเห็นนะคะว่า มันจะมีร่องระหว่างนิ้วอ่าอันนี้ครูอ้านิ้วนะคะมันก็เลยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดทุกคนดูนะคะเห็นไหมเราจะมีร่องตรงนี้เขาเรียกว่าร่อง ถ้ามือใครทุกคนฟังให้ดีนะลองเอาชิดๆกันแล้ววางในที่เรียบเอาสมุดหรืออะไรก็ได้ค่ะมาวางแล้วคุณก็วางทาบไปแบบนี้แบบนี้ค่ะ นะคะแบบนี้แล้วคุณก็ดูเลยค่ะว่าคุณมีรูไหมเออนะคะอีจันไม่ต้องพูดถึงนะทำไมใส่แหวน <laughs> ทุกคนคะ ถ้าคุณเห็นรู รีบใส่แหวน อันนี้ตามตำราโอ้โหครูไปดูหลายตำรามากเรื่องจริงค่ะ ถ้านิ้วใครที่พอชิดกันแล้ววางแบบนี้ค่ะอะดูมือนี้นะคะใส่แหวนเยอะหน่อยเดี๋ยวเราหันแหวนดีๆกันนะ จะโชว์แหละดูออกแหละนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมอุ้ยถ้าเกิดเพชรไปกระแทกตาใครต้องขออภัยนะคะเพชรปลอมนะคะอ่ะดูนะคะพอใส่ไปแล้วทุกคน ครูเป็นคนที่ ข้อกระดูกใหญ่ มือเหี่ยว มีร่องเยอะ ต้องใส่แหวนอัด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 เลยนะคะ แล้วเป็นไงแล้วใส่แหวนมาหลายปีแล้วนะคะใส่แหวนมาโอ้เกินห้าปีหกปีแล้วนะใส่แบบเนี้ย ใครเห็นครูจะต้องเห็นครูแบบประมาณแบบเนี้ยค่ะนะคะ แหวนเงินก็ได้แหวนทองแหวนปลอมแหวนจริงใส่ไปโลด ใส่เพื่อปิดรู เขาบอกว่าใส่แบบนี้ติดกันสามเดือน ก็ใส่ไปเหอะหลายๆเดือนนั่นแหละแต่เขาบอกว่าใส่เกินสามเดือน เส้นเปลี่ยน เส้นเปลี่ยนค่ะ นะคะ มันจะปรับเส้น หน้ามือ นะคะจะปรับเส้นหน้ามือให้เราทุกคนเปลี่ยนจริงพิสูจน์มาแล้ว อ่ะดูมือขวาต่อนะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะใครที่เออว่ะคอยสังเกตตัวเองนะอะไรไม่ควรจ่ายก็จ่ายอะไรไม่ควรซื้อก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยรีบเลยนะคะ รีบเลยนะนะคะ นิ้วไหนเป็นรู ที่ประกบกันแล้วแล้วเห็นรูใส่แหวน แต่สำหรับครูครูใส่สามต่อให้มีรูไม่มีรูก็ใส่สามเพราะทุกคนปิด ทุกปัญหาปิดเลยไม่ให้ปัญหาเข้ามาหาเราการเงินการงานความรักสุขภาพปิดไม่ให้อะไรไม่ดีเข้ามาครูก็เลยใส่สามนิ้วแล้วมือซ้าย มือขวาหรือใครถนัดมือซ้ายไม่เป็นไรค่ะเพราะจริงๆแล้วทุกคนโดยปกติเวลาดูนะคะ เขาก็จะดูมือไหนก็ได้มั้งเออนะคะไม่รู้อ่ะครูก็ดูมันสองมืออ่ะเออได้หมดแหละนะคะอ่ะสมมติมือขวาแล้วกัน นะคะ มือขวา ถ้าเกิดว่าเรามีร่องให้เราใส่แหวนเพื่อปิดไม่ให้ปัญหาเข้ามาหาเรานะคะ ใส่แหวนค่ะ อ่าเดี๋ยวใส่แหวนกันนะ อ่าแหวนเพชร ปึ๊บฉันก็ชอบวงเบลอเบลอนะคะ อ่า ปึ๊บอ่าใส่แหวนค่ะ แหวนก็เบี้ยวนะคะ เคล็ดลับค่ะ ไม่ให้ปัญหาถาโถม ไม่ให้คุณใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อยู่ที่จิตคุณด้วยนะ อยู่ที่ความเชื่อด้วยนะ ให้ใส่ค่ะ ใส่แหวน ทุกคนแหวน ไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนเพชรไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนทอง เป็นแหวนอะไรก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ ใส่เข้าไปเลยนะคะเอ่อแหวนหินที่เป็นหินแหวนหยกอะไรได้หมดนะอันนี้ใส่แล้วนะ ใส่แล้วนะ หลังจากนี้เงินไม่รั่วแล้วนะ เงินไม่รั่ว สุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ สุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆ